สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ ก็หลังจากที่ประกาศไปแล้วนะครับว่าเนื่องจากว่า เดลสยามนะครับปิดนะครับด้วยสถานการณ์โควิดเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะไม่มีการนะครับรับพระมาตรวจนะครับหรือมาทำข้อมูลนะครับ แล้วก็มีการปรับนะครับท่านที่บริจาคนะครับ ขั้นต่ำ500 บาทนะครับ ทางดีสแกนก็จะจัดอบรมนะครับตั้งแต่ความรู้ทั้งหมดในการศึกษาพระนะครับที่บอกครับทั้งเรื่องพิมพ์เนื้อหามวลสาร แม่พิมพ์นะครับ เรื่องวิธีการดูทุกขั้นตอนรวมถึงภาคปฏิบัติในการใช้เครื่องมืออุปกรณ์ นะครับตั้งค่าอย่างไรนะครับดูยังไงมีหมวดไหนพูดง่ายๆนะครับถ้าใช้ภาษาแบบเข้าใจง่ายคือจับมือทำครับซึ่งตอนนี้ครับต้องขอขอบพระคุณนะครับเดี๋ยวผมอ่านรายชื่อนะครับ คือมีผู้ใจบุญนะครับที่ ได้ทำบุญมานะครับเดี๋ยวเราจะให้ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูด้านนี้นะครับ มีนะครับ มาแล้วนะครับก็คือ500 บาทเนี่ยเราก็จะ ทำส่วนลดนะครับ 5,000 บาทนะครับให้แต่ว่าคุ้มค่ามากนะครับเพราะว่า นอกจากอบรมแล้วเนี่ยตามปกติแล้วเนี่ย ยังมีนะครับชั่วโมงนะครับอีก6ชั่วโมงในการปฏิบัติใช้เครื่องได้อย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ท่านจะ นำพระของท่านมาตรวจสอบมาเช็คท่านสามารถใช้เครื่องได้เลยครับใช้อุปกรณ์ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้บริจาคนะครับ ทำบุญนะครับมี คุณสุเทพนะครับ มูลนิธิกวนอูอำเภอศรีราชาครับ ขอบพระคุณมากนะครับ500 บาทนะครับ เพิ่นว่าผม กลัวสะกดนามสกุลผิดนะครับแต่ขึ้น รูปไว้นะครับ แล้วก็มีนะครับคุณ ชัยวัฒน์บางเมฆนะครับ ขอบพระคุณมากครับคุณชัยวัฒน์บางเมฆ 1,000 บาทนะครับ ให้กับมูลนิธิรามาธิบดีครับ ต่อมานะครับ คุณธนชัย พันพรมมานะครับทำบุญสร้างเมรุนะครับวัดปทุมธานีนะครับสำหรับ เผาผู้ติดเชื้อโควิดนะครับต้องขอขอบคุณมากนะครับ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งนะครับต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งนะครับอีก 1,000 บาทนะครับจากคุณสมชายนะครับ ไม่รู้ผมจะอ่านถูกหรือเปล่านะครับคุณสมชายสามัคคีตามในรูปเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับทำบุญ 1,000 บาทให้กับ มูลนิธิรามาธิบดีครับ ต้องบอกว่า นะครับก็ขอให้ผลบุญที่ท่านได้ทำนะครับ จงดลบันดาลให้ท่านปลอดภัยจากโควิดด้วยครับทั้งตัวท่านเองและครอบครัวของท่านครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่คิดในสิ่งที่ทำนะครับต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับเงินนะครับไม่ว่าจะมากจะน้อยครับ ท่านทำไปเถอะครับ รับรองว่า มันดีแน่นอนนะครับทำความดีวันนี้นะครับคราวนี้ เนื่องด้วยนะครับผมก็ไม่ได้รับ ให้เอาพระมาส่งที่ผมนะต้องแจ้งก่อนนะสำหรับท่าน ที่ตั้งใจจะนำพระมาทำบุญต้องขอขอบพระคุณนะครับคราวนี้เนี่ยผมจะมีตัวอย่างนะครับ แต่ว่าก็ต้องมีการทีมงานเขาจะคัดมาก่อนนะครับ เบื้องต้นลองดูนะครับจาก2ท่านนี้นะครับก็คือ คุณวินัยพันธุรักษ์นะครับ แล้วก็ท่าน อดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับท่านอุทัยพิมพ์ใจชนนะครับ ก็วิธีการนะครับท่านก็จะส่งรูปมานะครับให้ผมนะครับผมก็จะเอารูปมาขึ้นให้ดูนะครับตามนี้ครับ นะครับแล้วก็ เจ้าของพระนะครับก็สามารถกำหนดมูลค่าพระได้นะครับ แล้วแต่ ท่านเลยนะเพราะว่ายังไงก็ตามเงินเหล่านั้นเนี่ยได้เอาไปทำบุญที่โรงพยาบาลครับเมื่อท่านดูนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ความพึงพอใจครับผมเป็นเพียงแค่ ตัวกลางสะพานบุญเท่านั้นเองนะครับที่ส่งมอบให้ นะครับเพราะว่าช่วงนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้ครับแล้วก็ไม่ต้องส่งพระมาด้วยครับ เพราะอันตรายนะครับผมก็ไม่ได้อยากเก็บเอาไว้นะครับ ท่านที่สนใจนะครับก็ ดูที่เพจนะครับเก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับอีกเพจหนึ่งนะครับอยู่ใน Facebook พิมพ์นะครับเข้าไป ก็จะมีรายละเอียดนะครับมี รายละเอียดของ LINE นะครับ ของผู้ประสานงานท่านก็ LINE เข้าไปจองครับแค่นั้นเอง แล้วก็ไปทำบุญ นะครับท่านก็ ติดต่อไปครับผู้ประสานงานนะครับเขาก็จะจองให้ก็ดูท่านก็เงินเนี่ยไม่ต้องไปโอนตรงนะครับให้กับเจ้าของพระและก็ไม่เกี่ยวกับผมไม่เกี่ยวกับใครทั้งสิ้นท่านโอนตรงเหมือนกับเมื่อกี้ครับให้กับโรงพยาบาลมูลนิธิที่ดูเรื่องโควิดนะครับ ก็เข้าไป support จากนั้นก็เอาหลักฐานส่งไปที่เดิมครับที่ผู้ประสานงาน เขาก็จะประสานงานกับผู้รับพระให้ครับซึ่งพระก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับผมนะครับแล้วก็แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ศรัทธานะครับแต่ว่าบุญที่ทำบุญเนี่ยได้แน่ๆนะครับแล้วผู้ประสานงานก็จะติดต่อในการรับพระให้นะครับซึ่ง ก็ยังได้สิทธิ์ส่วนลดเหมือนกันนะครับกับการอบรมด้วยนะครับครบพร้อมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ก็อาจจะใช้แนวนี้นะเป็นหลักก็ ท่านละองค์แล้วกันนะครับจะได้กระจายกระจายทำบุญผมก็จะมาขึ้นเอาไว้ครับซึ่ง ใครชอบใครสนใจก็แล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลเลยนะครับอันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการทำบุญนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่ก็จะเป็นพระของ พี่วินัยพันธุรักษ์นะครับ
ผมได้มอบพระสมเด็จเข้าร่วมโครงการไว้กับอาจารย์ณัฐพลหรืออาจารย์โจ๊กไว้นะครับ
นะครับตามรูปที่เห็นเลยนะครับ เป็นภาพที่ส่งมานะครับ ครับก็พระองค์นี้นะครับท่านก็ตั้งนะครับไว้ขั้นต่ำนะครับ 100,000 บาทนะครับ ก็สำหรับท่านจะไปทำบุญจะเป็นอุปกรณ์การแพทย์อะไรก็ได้ครับอันนี้แล้วแต่วัตถุประสงค์ของเจ้าของพระนะครับแล้วแต่เลยนะครับ ผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับเป็นภาพที่ได้มานะครับ ต่อไปนะครับ อีกภาพหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นภาพของท่านอดีตประธาน สภาผู้แทนราษฎรนะครับท่านอุทัยพิมพ์ใจชนนะครับเชิญชมครับ นะครับก็จะ ได้เห็นนะครับ นี่ก็จะเป็นภาพพระของท่านนะครับเราก็จะแบบนี้ครับก็คือพระขึ้นมานะครับจากนั้นนะครับเดี๋ยวก็จะไปโพสต์เอาไว้ในเพจนะครับถ้าใครสนใจก็ พิมพ์เข้ามาดูนะครับอันนี้ท่านก็ตั้งนะครับเป็นมูลค่าทำบุญตรงไปกับ โรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลสนามหรือเกี่ยวกับการแพทย์เกี่ยวกับด้านช่วยเหลือโควิดนะครับ ไว้ที่ 100,000 บาทนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ละท่านแล้วแต่ความชอบแล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่กำลังทรัพย์ แต่สำหรับท่านที่ไม่ได้มีเยอะนะครับท่านก็ทำบุญปกติที่ผมบอกครับว่า500 บาทนะครับแล้วก็ รับส่วนลดในการอบรมไปนะครับ 5,000 นะครับแล้วก็จะมีเวลาเยอะมากครับอย่างน้อยสุด6ชั่วโมงเนี่ยท่านจะมีโอกาสที่ต้องเข้ามาใช้เครื่อง นะครับในช่วงเวลาที่สถานการณ์โควิดสงบแล้วนะครับซึ่งเครื่องก็บอกครับตั้งแต่วิธีการตั้งค่าเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์นะครับกล้องกำแพงขนาดสูงดูยังไงนะครับเครื่องวัด นะครับ ความถ่วงจำเพาะวัด density นะครับวิธีการประเมิน นะว่าพระที่อยู่ในมือเราเราจะประเมินยังไงเปอร์เซ็นต์ต่างๆเรตติ้งคิดอย่างไรนะครับท่านก็ได้เรียนรู้ทุกอุปกรณ์ครับแม่เหล็ก ใช้ยังไงแม่เหล็กควรจะต้องมีค่าอะไร แล้วอุปกรณ์แต่ละอย่างเนี่ยเขา calibrate อย่างไรอย่างเครื่อง density เครื่องวัดความถ่วงจำเพาะนี่ครับ ใช้ตุ้มน้ำหนักที่ได้มาตรฐาน ISO แล้วเนี่ยยังต้องใช้ นะครับที่เราจะเพิ่มเติมคือทองคำด้วยนะครับ ท่านจะได้เรียนรู้ค่าต่างๆว่ามันมีผลอย่างไรการตรวจนะครับ มวลสารที่ออกมาในหน้าจอเนี่ย แต่ละค่าบ่งบอกถึงอะไรมีนัยยะสำคัญอะไรจะจำแนกแยกแยะพระ ในแต่ละยุคอย่างไรนะครับก็จะมีแบบละเอียดเป็นภาคปฏิบัติเลยครับ บางทีดูในคลิปถ้าไม่ได้จับ ไม่ได้ปฏิบัติท่านอาจจะ ไม่รู้นะครับซึ่งในช่วง6ชั่วโมงนะครับที่ท่านจะได้ปฏิบัติเนี่ย ท่านเอาตัวอย่างจากท่านมาได้เลยครับยังไงก็ได้ทำนะครับเราก็ถือว่า เป็นการเปิดเพื่อให้ได้เรียนรู้นะครับ โอเคนะครับใครสนใจเรื่องทำบุญไปดูต่อในเพจครับ ต่อไปนะครับผมก็จะพูดเข้าเนื้อหาแล้ววันนี้เราจะมาดูเรื่องของ พระนะครับที่ อยู่ในช่วงปี 2408 คำถามคือพ.ศ. 2408 นั้นมีอะไร นะครับ เกิดอะไรขึ้นบ้างครับ และ คำว่าพ.ศ. หรือพุทธศักราชเนี่ยนะครับ ก่อนที่จะประกาศใช้เป็นทางการในสมัยรัชกาลที่ 6 จริงๆแล้วได้มีการใช้มาก่อนแล้วหรือไม่นะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูกันองค์ประกอบต่างๆก็จะเป็นข้อมูลและเป็นข้อสันนิษฐานที่ดีครับที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับได้ศึกษา พระสมเด็จเนี่ยได้อย่าง มีความสุขแล้วก็ พิจารณาได้อย่างรอบคอบครับเดี๋ยวเชิญชมครับ จากหนังสือนะครับประชุมประกาศรัชกาลที่ 4 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในนี้นะครับถ้าเป็นประกาศที่เกี่ยวกับสงฆ์นะครับ ก็จะมีการเขียนไหมครับว่า วันเสาร์เดือน 8/8 นะครับ แรม 3 ค่ำ ปีฉลู 2369 นะครับเดี๋ยวผมจะเปิด ประกาศอื่นให้ดูนะครับ อันนี้นะครับถ้าเป็นในราชการนะครับ ประกาศพระราชบัญญัติให้ใช้คำนำหน้าชื่อนะครับ วันพุธเดือน 10 ขึ้น 7 ค่ำปีระกาตรีศก อันนี้คือเป็นปีของราชการใช้เป็นตรีศกนะครับ อีกหนึ่งตัวอย่างครับประกาศว่าด้วย การประพฤติต่อฝรั่งเศสอังกฤษนะครับและอเมริกัน ที่มาอยู่ในเมืองไทยนะครับก็ใช้เป็นปีนะครับแรม 1 ค่ำปีมะโรงอัฐศก อันนี้ก็เป็นปีที่ท่านตั้ง ส่วนนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าถ้าเป็นประกาศที่เกี่ยวกับพระครับก็จะมีพศอย่างเช่น ประกาศห้ามไม่ให้เอาแผงไม้ไผ่ จากมาทำเป็นพระเพลิงในอารามหลวงนะครับก็ ปีพศ 2396 นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่ามีการใช้นะครับพศนะครับ ในประกาศที่สำคัญที่เกี่ยวกับสงฆ์ต้องบอกว่า พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4นะครับท่าน มีความแตกฉานในด้านพระพุทธศาสนาอย่างมากนะครับท่านก็บวชนานด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในปีทางพุทธก็ใช้ทางพุทธครับ ส่วนหนึ่งและที่สำคัญคือการสร้างพระสมเด็จเนี่ยเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นเนี่ยการใส่อายุพระพุทธศาสนาจึงมีความเป็นไปได้ครับ บางทีเราจะพบเจอปีพศนั้นอยู่ในแม่พิมพ์หรืออยู่ในองค์พระครับ เดี๋ยวเราจะไปชมกันครับว่า ในปีที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเมื่อเรามาเรียบเรียงครับ สมเด็จพระจารย์โตนะครับไปเมืองกำแพงเพชรปี 2392 นะครับงั้นพระที่อยู่ในช่วง 2392 เนี่ย อาจจะไม่มี เนื้อของพระกำแพงนะครับนี่เราก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งเป็นข้อสันนิษฐานนะครับปีพุทธศักราช 2395 ท่านนะครับรับ สมณศักดิ์นะครับเป็นพระธรรมกิติ นะครับเป็นเจ้าคุณชั้นสามัญ นะครับแล้วก็ปีพุทธศักราช 2397 นะครับ ก็ตอนนั้นอยู่วัดระฆังแล้วนะครับก็รับสมณศักดิ์เป็นพระเทพกวี จากนั้นมาอีก10ปีนะครับเป็น ปี 2407 รับสมณศักดิ์เป็นสมเด็จพระพุทธจารย์นะครับที่เราเรียกกันว่า สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงที่ท่านมาเป็นพระธรรมกิติแล้วเนี่ย เชื่อได้ว่าพระเนี่ย น่าจะต้องมีมวลสารที่เป็น พระกำแพง ซุ้มก่อผสมแล้วด้วยแต่ว่าในช่วงปีที่ ในหนังสือเตรียมประวายก็ดีในบทสัมภาษณ์ของ ท่านกนกสัชชุกรกับพระธรรมถาวรนะครับที่บอกว่าพระสมเด็จที่เนื้อสวยจริงๆเนี่ย เริ่มแจกในปี พุทธศักราช 2409 นะครับ 2409 นะครับ นั้นเป็นพระที่อยู่ในช่วง 2408 เนี่ยได้มีการ ใช้แม่พิมพ์หิน มีดโกนในนั้นเขียนหินมีดโกนนะครับ หรือหินอ่อนด้วยและหินอ่อนด้วยนะครับในการแกะพระสวย นะครับโดยเป็นพิมพ์หลวงวิจารณ์และก็มีการนำน้ำมันตังอิวมาใช้ เพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่เป็นปี 2408 เนี่ย จึงเป็นช่วงเวลาที่มีความสำคัญ ที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับลักษณะพิมพ์พระ แล้วก็เนื้อพระ พอออกมาเป็นปี 2409 เนี่ยพระก็จะเนื้อสวย นะครับในความกังวลที่เขียนไว้ในหนังสือท่านอาจารย์เตรียมประวายเนี่ยนะครับว่า พระแต่เดิมเนี่ยเนื้อแตกเพราะว่าต้องการนำปูนเปลือกหอยมาใช้นะครับ ผิวเนี่ยไม่ได้สวยนะครับ แล้วก็ปี 2408 เองเนี่ยนะครับหรือพุทธศักราช 2408 เนี่ย เป็นปีที่ พระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ สวรรคตนะครับท่านก็ เป็นวังหน้า นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะพบกับพระวังหน้าที่มีปี 2408 เช่นเดียวกันนะครับ ก็ไม่ทราบได้ว่าจริงๆแล้วพระนั้นสร้าง ขึ้นมาระบุพศด้วยวัตถุประสงค์ใดนะครับแต่เราจะลองไปดูเนื้อที่เขียนปี 2408 เนี่ยเทียบกัน นะครับ ก่อนที่จะไปชมนะครับเดี๋ยวเราจะมีรายนามผู้ ที่บริจาคทำบุญนะครับเพิ่มเติมอีกครับ แล้วก็ค่อยไปชม นะครับพระที่ลง ตัวเลข 2408 ครับ ครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณ ทิตินันนะครับขอร่วมทำบุญนะครับโดย 1,000 บาทนะครับขอบคุณมากครับท่านทำให้กับ มูลนิธินะครับโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าครับ ครับต่อมานะครับอีกท่านหนึ่งนะครับต้องขอบคุณอย่างยิ่งนะครับคุณอนันต์รักผลนะครับ ร่วมทำบุญจัดหาเครื่องเอ็กซเรย์นะครับโควิด -19 นะครับเป็นจำนวนเงิน 1,000 บาทนะครับให้กับวิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรีครับ นะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับคุณพิทักษ์อังสุสิงห์นะครับ คุณพิทักษ์อังสุสิงห์นะครับ500 บาทนะครับทำบุญให้กับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับ ขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ เงินจำนวนนี้นะครับ ทรงคุณค่าต่อจิตใจของผมมากนะครับแล้วก็ทรงคุณค่าต่อโรงพยาบาลนะครับและผู้ป่วยในยุคนี้นี่ถือว่าเป็น น้ำจิตน้ำใจนะครับของพวกเราทุกคนนะครับต้องขอขอบพระคุณอย่างยิ่งครับขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวไปชม 2408 ต่อครับ ครับดูนะครับสำหรับ2องค์นี้นะครับก็เป็น2408วังหน้านะครับ ซ้ายมือนะครับก็เป็นเจดีย์นอนด้านขวานะ2408เลขไทยนะครับ ด้านขวาก็เป็นทรง นะครับเศียรโล้นนะครับ บางท่านก็บอกว่าเป็นต้นแบบพิมพ์ไกเซอร์นะครับ ก็ถ้าดูจากปีนะครับ ก็ถือเป็นไปได้นะครับ2408แต่เนื้อหาลองดูครับเนื้อเนี่ย จะเป็นเนื้อที่ออกไปทางค่อนข้างจะเป็นปูนขาวเลยละครับนะครับ มวลสารอาจจะมีแต่คือละเอียดมากการทำเนี่ยถือว่าทำละเอียดแต่ว่าเนื้อเนี่ย ไม่มีความหนึกนะครับ เป็นผงแห้งไม่หนึกนะครับ เพราะฉะนั้นความหนึกเนี่ยมันจะเกิดขึ้นก็คือเป็นปูนเพชรที่ มีการผสมน้ำมันจนเรียกว่าปูนน้ำมันนะครับ ก็คือน้ำมันตังอิ๋วนะครับ อย่างเรื่องของเจดีย์นอนเนี่ยต้องบอกว่า โอเคเดี๋ยวดูอันนี้ต่อนะครับ นี่ก็จะเป็นพิมพ์ที่เขียน2408เช่นเดียวกันครับ ซึ่งจะมีลักษณะของพิมพ์พระสมเด็จอยู่ตรงกลางนะครับ หลายท่านก็บอกว่าเป็น พิมพ์คะแนนนะครับแต่เป็นคะแนนพระธรรมขันธ์ครบ 84,000 แล้วก็จะสร้าง แต่ถ้าเราดูจากปีพ.ศ.นี่น่าจะเป็นต้นแบบ เนื้อก็ยังคงเป็นเนื้อปูน ที่หยาบไม่มีความหนึกนะครับ ซึ่งการใช้ปูนเนี่ยมีมานานแล้วตั้งแต่บอกว่า มีมาตั้งแต่สมัยทวารวดีแล้วครับ แต่การจะเป็นปูนพระสมเด็จที่มีความหนึกนุ่มหนึกแกร่งได้เนี่ยนะครับ น่าจะเป็นช่วง ปลายปีของ2408แล้วครับ องค์นี้ก็เช่นเดียวกันครับที่เป็นเสมานะครับ ลักษณะก็เป็นเนื้อปูนปกติเลยครับ ก็มีความพิเศษหน่อยคือตรงมุมเนี่ยมีลวดลายอยู่ที่ขอบขององค์พระนะครับแต่เราดูแล้วก็จะรู้ว่าเป็นลักษณะของ ปูน ที่เป็นลักษณะปูนก่อสร้างปูนขาวนี่แหละครับเช่นเดียวกันครับ นี่ก็เหมือนกันครับ เราดูเราจะรู้ว่าการกดพิมพ์นะครับน่าจะเป็นแม่พิมพ์หินเลยละครับ ที่ได้ลองแกะแล้วแล้วก็ทดลองกดลงไปนะครับ บนบล็อกนี้นะครับ ซึ่งเราจะพบได้เลยว่าเนื้อนะครับเป็นลักษณะเนื้อที่แห้งนะครับปูน คราวนี้เราลองมาส่องดูบ้างครับกับ องค์ที่เป็น องค์ใหญ่เราจะเห็นได้ว่า เนื้อก็จะแห้งนะครับ แล้วก็มวลสารเนี่ยเราเห็นแล้วมีพระกำแพงเล็กๆนะครับ ตอนดู ที่องค์พระเนี่ยเราก็จะไม่เห็นนะครับพอดูนี้เราก็จะเห็นชัดเจนนะครับแต่ว่าความหนึก ความมันวาวที่จะเป็นลักษณะของ ที่เรามองว่าเหมือนแคลไซต์เนี่ยเราไม่เกิดขึ้นครับเพราะว่าเหล่านี้เนี่ยต้องมีปฏิกิริยาและมีมวลสารอย่างอื่นปนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เนื้อพระเนี่ยจะแห้งผงเลยนะครับ เราขยายลึกลึกมากเนี่ย เราก็ไม่จะนี่ทองนะครับ จริงๆเจออยู่หลายจุดเหมือนกันครับแต่เราก็ดูเท่านี้นะครับแต่พอให้เห็นภาพนะครับ นะครับก็ลองดูนะครับเนื้อจะแห้งนี่ บริเวณตำแหน่งที่ใกล้ตัวอักษรนะครับก็จะพบ มีส่วนของพระกำแพงอยู่ด้วยนะครับ แต่ว่าก็แห้งกันหมดเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ตรงนั้นเป็นตำแหน่งตัวอักษร2408นะครับแล้วข้ามมา เนื้อข้างในก็คือเป็นปูนขาวนี่แหละครับ แล้วก็อาจจะเป็นปูนที่ใช้น้ำอ้อยองค์นี้นะครับเป็นองค์ที่เป็น พิมพ์เสียดโล้นนะครับ เราก็เห็นว่าเนื้อก็เช่นเดียวครับลักษณะแห้งแต่ว่า ส่วนใหญ่สีที่เห็นเนี่ยก็คือจะเป็นลักนะครับ ลงลักนะครับ ก็มีการลอกออกเพราะว่าเนื้อนะครับผิวเนี่ยไม่ได้สวยก็จะปิดลักนี่คือลักก็ลอกออกนะครับ เราก็จะไม่ได้ค่อยพบมวลสารเท่าไหร่นะครับเป็นลักษณะออกเป็นเนื้อปูนนะครับ และส่วนใหญ่นะครับ คอยดูนะครับด้านหลังนะครับ แต่สิ่งที่พบเนี่ยเราพบกับกลุ่มที่เป็น ดินสีนะครับที่มีปนอยู่นะครับ เนี่ยนะครับ มีสีน้ำเงินแต่ต้องละเอียดจริงๆนี่ขยายกำลังขยายมากกว่า500ขึ้นไปนะครับ ก็จะปนอยู่แต่เนื้อก็ แน่นอนแล้วครับจะเป็นลักษณะขาวแห้งปูนนะครับ ก็ ต้องขอบคุณที่ติดตามชมนะครับแล้วก็วันนี้เราก็ดูลักษณะนี้ก่อนเพื่อเห็นว่าก่อน ที่จะมาเป็นพระที่เราได้เห็นสวยๆเนี่ยนะครับเนื้อก็จะแห้งอย่างเงี้ยครับอันนั้นเป็นมวลสารนะครับ ที่เป็นก้อนหินเทานะครับ จะแตกต่างกับเนื้อที่มีส่วนผสมของน้ำมันตังอิ้วแล้วครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากขอบคุณทุกท่านที่ทำบุญครับสวัสดีครับ